สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ เริ่มที่วันแรกเลยค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ อันยอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรม อะไรนะ โคโค่เนี่ย โคโค่อะไรนะ ลืมชื่อ โคโค่เทล ห้องที่สามหนึ่งหกนะคะ ตอนแรก ดูเป็นสามหนึ่งสี่เข้าห้องผิด นี่นอนสองเตียงเลยจ้า คืนละพันสองร้อยบาทนะคะ โอ้ยแสงสวย ปกติแล้วนะคะ ตัวเองจะไปเช่าโรงแรมที่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย นะคะ เพราะว่างบจำกัด แต่ว่า วันนี้ค่ะ ที่เลือกโรงแรมนี้ โคโค่โฮเทล นะคะ เพราะว่าที่โรงแรมค่ะมี สระว่ายน้ำบนดาดฟ้านะคะ ก็เลยอยากลองเล็กน้อยนะคะ ก็เลย ตัดสินใจลองจองกับที่นี่ค่ะ ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อห้องนะคะ ก็คือเลือกเป็นเตียงคู่นะคะ แล้วก็ที่ระเบียงห้องค่ะก็กว้างนะคะ กว้างมาก กว้างจริงๆ แล้วก็โรงแรมค่ะไม่ไกลจากหาดนะคะ ก็คือเดินไปแค่ห้านาทีก็ถึงค่ะ แล้วก็ในห้องนอนก็มีโซฟานะคะ มีโต๊ะไว้อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เตียงนอนนุ่มมากค่ะ แล้วก็ มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดนะคะ มันก็ต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วนะคะ มีตู้เซฟนะคะ เผื่อใครอยากจะเก็บเงินหรือว่าเก็บของมีค่าไว้นะคะ แล้วก็ เหนื่อยมาก กว่าจะจองได้ มีปัญหาเรื่องจองนะครับ ที่นี่ห้องน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็มีห้องกั้นระหว่างห้องอาบน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกแปรงสีฟันสบู่อะไรให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะที่เราอยากมานี่พวกนี้เลยค่ะ สระว่ายน้ำบนดาดฟ้านะคะ ก็จะเห็นวิวค่ะ วิวก็อาจจะไม่ได้เห็นภูเขาหรือว่าทะเลนะคะ เพราะว่าแบบต้นไม้มันบังเห็นลางๆนะคะ ภูเขาลางๆ แต่ว่าไม่เห็นหาด แต่ว่ารู้สึกว่าแค่นี้ก็พอใจละค่ะ สระว่ายน้ำยาวมาก แล้วก็อันนี้ ไปแอบส่องดูโรงแรมข้างๆนะคะ ก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกัน แต่สระว่ายน้ำเขาอยู่ข้างล่างนะคะ แค่นี้ก็พอใจละค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เราเดินจากโรงแรมไปหาดนะคะ ใช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะ ก็จะเป็นหาดลักษณะนี้นะคะ น้ำใสมากค่ะ ทรายอาจจะไม่ได้ขาวนะคะ แต่ว่าทรายก็แบบ สะอาดนะคะ แล้วก็คนไม่ได้เยอะมากค่ะ มาถึงช่วงบ่ายนะคะ เราก็ไปต่อกันที่จุดชมวิวเสม็ดนางชีค่ะ ที่อำเภอตะกั่วทุ่งนะคะ จังหวัดพังงาค่ะ วิธีไปนะคะก็คือเราขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะจากโรงแรมนะคะ ไปพังงาค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีรถยนต์นะคะ แนะนำเช่ารถยนต์ดีกว่าค่ะ เพราะมอเตอร์ไซค์ก็คือร้อนมากหน้าแห้งผากเลยนะคะ แล้วก็พอไปถึงจุดชมวิวนะคะ มันจะมีทางขึ้นที่มันชันมากนะคะ ก็จะมีรถกระบะค่ะ รับจ้างไปหาพาไปส่งนะคะ ก็คือเสีย สี่สิบ บาทนะคะ ก็คิดว่านั่งรถกระบะดีกว่าค่ะ แล้วก็อาจจะมีทางเป็นฝุ่นนิดหน่อยนะคะ ก็ถ้าใครแพ้ฝุ่นก็ใส่แมสไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะ ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ สวยมากค่ะ แต่ว่าตัวเองถ่ายมันอาจจะไม่ค่อยสวยเหมือนคนอื่นถ่ายนะคะ แต่เพราะว่าช่วงนั้นไม่มีแสงนะคะ แสงไม่ค่อยมี แล้วก็ตัวเองก็ถ่ายไม่เก่งด้วยนะคะ แต่คิดว่ามันสวยจริงๆค่ะ แนะนำว่าถ้าใครไปภูเก็ตหรือว่าไปพังงาลองไปดูนะคะ
ดูลงจริงนะ เย้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ